ครับผมสวัสดีครับวันนี้มาผัดสตอกันนะครับผมนี่ครับเรียกว่าเมนูผัดกะปิสตอกุ้งสดนะครับนี่ครับหอมหอมเลยครับทำอย่างไรถึงจะอร่อยนะครับรสชาติจัดจ้านแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการทำง่ายๆนะครับแล้วก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากนะครับผมนี่ครับสูตรเคล็ดลับดีๆนะครับผัดกะปิสตอกุ้งสดนะครับผม เริ่มจากสตอเลยนะครับที่มาของสตอก็คือเพื่อนบ้านให้มา1มัดนะครับผมหลายวันแล้วนะครับพอดีผมไม่อยู่บ้านนะครับก็เลยเก็บรักษาไว้ในตู้เย็นอย่างดีนะครับแล้วพอผมกลับมาจากต่างจังหวัดเพื่อนบ้านก็เอามาให้อีก1มัดนะครับผม นะครับก็จะเป็นจานนี้นะครับรวมแล้ว2มัดนะครับผมนี่ครับสตอนะครับเดี๋ยวเราก็จะ เอามีดผ่าออกนะครับเอาเม็ดออกมาแล้วก็ผ่าเปลือกปอกด้านในแล้วก็ผ่ากลางของสตอนะครับและส่วนนี้ก็เป็นกุ้งนะครับกุ้งแชบ๊วยนะครับผมได้มาครึ่งกิโลนะครับ12ตัวพอดีเลยนะครับผมก็จะแบ่งทำเป็น2จานนะครับจานละ1มื้อนะครับจานละ6ตัวนะครับเพื่อนๆครับแล้วก็ส่วนผสมก็จะมี กะปิกุ้งนะครับแล้วก็พริกสวนพริกแดงกระเทียมหอมแดงนะครับ ตะไคร้ใบมะกรูดนะครับผมเครื่องปรุงก็จะมีน้ำมะขามเปียกนะครับผม แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวซอสปรุงรสพริกไทยซอสหอยนางรมนะครับ นะครับส่วนประกอบส่วนปรุงเครื่องปรุงก็จะมีแค่นี้นะครับ แล้วก็มีมะนาวนะครับมะนาวนะครับเคล็ดลับความอร่อย ก็อยู่ที่มะนาวอีกหนึ่งอย่างนะครับ นี่ครับเตรียมที่จะโขลกนะครับ ตะไคร้นะครับหอมแดงกระเทียมพริกสวนพริกแดงแล้วก็กะปินะครับผมเราจะโขลกให้พอหยาบนะครับไม่ต้องละเอียดมากนะครับผมสตอก็ผ่าครึ่งลูกนะครับ ผ่าเป็นแบบนี้เลยนะครับหรือใครจะเป็นเม็ดเลยก็ได้นะครับผมอย่าลืมล้างน้ำด้วยนะครับ ทำการโขลกหรือปั่นพริก ก่อนนะครับ นี่ครับ ค่อยๆโขลกไปนะครับเดี๋ยวมันจะกระเด็นนะครับผม สุดท้ายก็ใส่กะปิลงไปทีหลังนะครับ กะปินี้เป็นกะปิอย่างดีเลยนะครับพอเอาลงใส่ครกปุ๊บหอมปั๊บเลยนะครับผม ส่วนกุ้งก็ปอกแบบนี้นะครับเอาเปลือกออกผ่าหลังเอาเส้นกลางออกนะครับตัดส่วนหัวนะครับนะครับแล้วก็หนวดทิ้งไปนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับล้างขยำด้วยเกลือนะครับผมแล้วก็ล้างน้ำเปล่าให้สะอาดนะครับผม นะครับหลายๆน้ำหน่อยนะครับ ได้ที่แล้วเรามาลงมือผัดกันเลยนะครับใส่น้ำมันลงไปหน่อยนะครับในกระทะนะครับ แล้วก็ใส่พริกที่เราโขลกหรือปั่นลงไปนะครับ ครับช่วงนี้ก็เขาเรียกว่าผัดให้พริกหอมนะครับผัดให้หอมเลยนะครับด้วยไฟอ่อนนะครับผม จากนั้นก็ค่อยๆใส่น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลทรายลงไปนะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ผมก็จะใช้น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวครับเพราะว่ามีความหอมนะครับหอมอร่อยนะครับผม ให้รสชาติที่ดีเลยนะครับ พอผัดให้หอมนะครับก็ใส่น้ำลงไปนิดถ้าแห้งไปก็ใส่น้ำลงไปนิดครับผมน้ำเปล่านะครับน้ำสะอาดนะครับผม จากนั้นก็ใส่ซอสหอยนางรมลงไปนะครับ ช่วงนี้ช่วงที่เราผัดนี่เราชิมรสชาติไปได้นะครับผม ว่ามีความเผ็ดหวานเค็มแค่ไหนนะครับผม จากนั้นก็ใส่บีบมะนาวลงไปนิดครับผม เคล็ดลับของมะนาวที่ใส่เพราะอะไรรู้ไหมครับเวลาเราผัดสตอนะครับจะทำให้สีของสตอนะครับ มีสีสดด้วยนะครับผม แล้วก็มีรสชาติของมะนาวนิดๆนะครับผมจากนี้ก็ใส่กุ้งลงไป ใส่กุ้งลงไปผัดเลยนะครับ คล้ายๆกับเราตำน้ำพริกกะปินะครับต้องมีมะนาวด้วยใช่ไหมครับประมาณนี้นะครับ มันจะทำให้สีของสตอนะครับมีความสดนะครับผมจากนี้ก็ใส่สตอแล้วก็พริกแกงลงไปเลยนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเราจะผัดคลุกเคล้าไปสักครู่นะครับผม เราจะไม่ให้สตอเขาสุกมากนะครับเพราะว่าสตอนี่ทานดิบๆก็อร่อยนะครับผม ให้โดนความร้อนนิดหน่อยเองนะครับจากนั้นก็ใส่ใบมะกรูดลงไปนะครับ ชิมรสชาติเรียบร้อยแล้วนะครับผม พริกไทยป่นนิดครับผม เติมน้ำนิดครับผมถ้าต้องการ ผัดออกมาแบบฉ่ำๆนะครับผมจะได้เอาน้ำของผัดคลุกข้าวอร่อยนะครับผม หอมจริงๆเลยครับเพื่อนๆครับหอมไปหลายบ้านเลยนะครับ ใครที่อยู่ใกล้ๆบ้านผมเนี่ย เช้ามาก็จะได้กลิ่นแล้วนะครับบ้านนี้ทำอะไรทานนอนะครับผมเสร็จแล้วนะครับตักใส่จานนะครับผมเพื่อนๆมาทานด้วยกันนะครับลองไปทำทานดูได้เลยนะครับรับรองอร่อยนะครับสูตรนี้นะครับใส่ตะไคร้นะครับหอมแดงกระเทียมนะครับพริกสวนพริกแดงโขลกนะครับแล้วก็ตามด้วยกะปินะครับสูตรนี้อร่อยนะครับสำหรับ ผัดสตอนะครับใส่กะปิและกุ้งสดนะครับ นี่ครับสีสันน่าทานจริงๆนะครับผม คลุกข้าวอร่อยเลยนะครับ นะครับมาทานด้วยกันนะครับ ก็แนะนำสูตร เด็ดเคล็ดลับให้เพื่อนๆได้ทราบนะครับผมและก็อย่าลืมนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องต้อม Channel 53ด้วยนะครับมีเคล็ดลับดีๆมาฝากประจำสม่ำเสมอนะครับผม นะครับก็อาจจะห่างหายไปหลายวันนะครับขออภัยด้วยครับเพราะว่าไปต่างจังหวัดนะครับผม นี่ครับทานถ้ามันเผ็ดครับทานคู่กับปลาลิกิวหวานนะครับของแท้นะครับซื้อมาจาก แม่วันนานะครับแม่วันนา หอยจ้อนะครับผมจากจังหวัดชลบุรีนะครับของแท้เลยครับผมบางเจ้าอาจจะใช้ปลาโอมาทำนะครับนะครับสำหรับปลาริวกิวหวานนี่นะครับผม นี่ครับหอมอร่อยจริงๆเลยนะครับเพื่อนๆครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับผมสูตรทำง่ายขายดีนะครับไปทำค้าขายได้นะครับผมครับขอบคุณมากครับมาทานข้าวด้วยกันนะครับ